We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์ ห้า ที่นั่งขนาดก็ขนาด C segment นะครับ มาแนะนำท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ Mazda CX-5 เครื่องยนต์เบนซินนะคันนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินที่ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกอะไรมากมายนะครับผมก็เป็นรถ เอส ยู วี ที่น่าใช้มากๆนะครับผมเรื่องของสมรรถนะเรื่องของช่วงล่างอันนี้ต้องยอมรับเขาเลยว่า Mazda เนี่ย เซตเซตช่วงล่างมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะผมและอุปกรณ์การตกแต่งภายในนะครับถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นด้วยกันนี่ Mazda นี่เป็นแบรนด์ต้นๆเลยที่ใช้วัสดุเกรดดีมากๆนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าคันนี้เลย Mazda CX-5 SKYACTIV G สองจุดศูนย์ รุ่น S นะครับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะผมเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนในปี สองพันสิบแปด นะครับผมเลขไมล์นะครับคันนี้ใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับผมประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะทางนะครับผมมี บุ๊คเซอร์วิส มีคู่มือการใช้มีกุญแจ สอง ดอกเป็นแบบ keyless ด้วยนะผมและผมจะโชว์อันนี้ให้ดูนะฮะประวัติการเข้าศูนย์ของคันนี้นะครับโคตรสวยนะครับผมคือประวัติการเข้าศูนย์เนี่ย เข้าทุกระยะทางเลยนะครับผมอ่ะนี่เปิดโชว์เลยนะครับผมเราต้องอวดกันหน่อยเนาะมีของดีนะครับอ่ะนี่ตั้งแต่ออกรถมานะครับผมคุณดูนะตั้งแต่ออกรถมานะ หนึ่งหมื่น โล สองหมื่น โล สามหมื่น โล สี่หมื่น โลนะครับไล่มาเรื่อยๆเลย ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะเห็นไหมเข้าศูนย์ตลอดนะครับแล้วก็อีกเปิดมาอีกหน้าหนึ่งนี่ แปดหมื่น เก้าหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่ง นะครับผมและณตอนนี้คือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับผมซึ่งต้องเป็นตรงนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้เข้านะเพราะว่ามันอยู่กับทางห้างศินิวัฒน์นั่นเองนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้งานจากเจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากๆนะผมเข้าศูนย์ตลอดแน่นอนว่าอะไหล่ต้องเป็นอะไหล่แท้ทั้งคันนะครับเพราะว่าจะมีการ maintenance จากศูนย์บริการเนาะอะไหล่ก็ต้องเป็นอะไหล่เบิกศูนย์นะครับคันนี้มั่นใจได้เลยว่าสภาพดีมากๆและขับดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมในส่วนของราคาค่าตัวนะครับผม Mazda CX-5 SKYACTIV G สองจุดศูนย์ S คันนี้นะครับผมราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผม เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนี่คุณสามารถเลือกผ่อนนานสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับคุณใช้เงินออกรถต่ำมากๆนะผมจะเรียกว่าฟรีดาวน์เลยก็ได้นะครับแต่ว่าต้องอยู่ที่เครดิตคุณด้วยนะผมก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันก่อนนะครับผมนะแล้วเรามาดูความสวยงามภายนอกของเจ้า ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้นะครับผมว่าเป็นอย่างไรเรามาดูที่ด้านหน้าก่อนนะครับในส่วนของด้านหน้าในรุ่น S เนี่ยสิ่งที่จะไม่มีเหมือนรุ่น เอส พี นะครับผมนั่นก็คือไม่มีเรดาร์ i-Active Sense นะครับโลโก้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโครเมียมนะผมที่สามารถเอานิ้วแหย่เข้าไปได้นะถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดในรุ่น เอส พี โลโก้ก็จะเป็นแบบกระจกนะครับ เพราะว่าเขามีเรดาร์ด้านหน้านั่นเองนะครับผมในรุ่น S ตัดเรดาร์ออกไปนะครับผมในส่วนของกระจังนะครับก็เป็นกระจังทรงตะแกรงแบบนี้ดูสปอร์ตนะครับดูซิ่งมากๆนะผมตามสไตล์การออกแบบโคโดดีไซน์นั่นเองนะผมแล้วก็มีโครเมียมล้อมรอบนะเพิ่มความหรูหราให้กับด้านหน้าของตัวรถนะฮะทีนี้ถัดไปในส่วนของไฟนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี Projector นะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับแต่ไม่มีในส่วนของระบบไฟสูงนะถ้าระบบไฟสูงนี่ต้องอยู่ในรุ่นท็อปสุดในรุ่น เอส พี หรือว่าในรุ่นที่เป็น เอ็กซ์ ดี แอล ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับในรุ่น S เนี่ยจะได้แค่ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเฉยๆอ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่คุณลูกค้าต้องต้องรู้นะต้องทราบนะเพราะว่ารุ่นย่อยแต่ละรุ่นเนี่ยออปชันไม่เหมือนกันนะครับอ่านี่ก็จะเป็นโคมสวยๆนะผมโคมใสๆไม่มีคราบเกลือนะคือมีจุดบั๊กอย่างหนึ่งนะผมจะบอกให้ฟัง Mazda CX-5 รุ่นนี้เนี่ยไฟหน้าของเขาเนี่ยมันจะเป็นขี้เกลือง่ายนะครับผมมันจะเป็นด่างๆนะแต่คันนี้ไม่เป็นนะครับคันนี้สภาพดีมากๆกันชนมี park sensor นะครับมี park sensor ให้ด้านหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับการดีไซน์งานออกแบบก็จะดูเน้นเรียบหรูดูเท่ดูเรียบๆแต่มีความหรูหรานะครับดูแล้วมีแบบมีราคาอะไรประมาณนั้นนะนี่นี่คือด้านหน้าของเขาถัดมาด้านข้างนะครับล้อแม็กอ่าล้อแม็กนี่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะผมเป็นสีเทาก็ไม่ได้มีปัดหน้าเงาไม่ได้มีการตกแต่งที่มันดูซิ่งอะไรนะครับผมขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับยางปี สองพันยี่สิบ นะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับผมแล้วก็ยางเนี่ยสภาพยางนะผมต้องบอกว่าสภาพยางยังดีอยู่นะถึงจะปีมันจะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่สภาพของเนื้อยางหน้ายางแก้มยางเนี่ยสภาพสวยคือใช้น้อยไงตั้งแต่เปลี่ยนยางมาก็อาจจะวิ่งไม่ได้เยอะอะไรมากนะผมสภาพยางก็เลยยังสมบูรณ์ดูดูใหม่อยู่นะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของร่องยางสะพานยางเนี่ยก็ยังหนาอยู่นะครับผมแล้วก็ช่วงล่างนะครับช่วงล่างทดดีมากเลยนะคือช่วงล่างเป็นอิสระทั้งสี่ล้อช่วงล่างดีมากซับแรงสั่นสะเทือนดีมากแล้วก็แน่น firm นะครับผมขับขี่เนี่ยบอกเลยว่าสนุกสนานมากๆนะครับกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะผมที่ลากยาวมาเลยนะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดที่กระจกมองข้างนะผมแล้วก็มีในส่วนของ blind spot แจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับเวลามีรถแทรกออกมาด้านข้างอะไรเงี้ยก็จะมีไฟสว่างขึ้นมานะผมเตือนเราเนาะจะได้ไม่ได้เบียดออกไปไปเบียดเขาพับไฟฟ้าแต่ไม่มีระบบพับออโต้นะครับคุณต้องไปติดตั้งเพิ่มเอาเองนะเป็นแค่พับไฟฟ้าคุณต้องสั่งเอาเองนะผมต้องกดจากด้านในนะครับมือจับประตูมีในส่วนของกุญแจอัจฉริยะนะครับระบบ Keyless Smart Entry นะครับมีทั้งด้านขวาฝั่งคนขับและด้านซ้ายฝั่งคนนั่งข้างนะครับผมแต่ว่ามีแค่ประตูด้านหน้าเท่านั้นประตูด้านหลังไม่มีนะครับก็จะมีปุ่มดำๆตรงนี้เอาไว้ล็อกรถนั่นเองแล้วก็สีด้านข้างนะผมสวยมากนะฮะไม่มีรอยเบียดรอยเฉี่ยวรอยบุบรอยถลอกเลยนะครับสภาพสวยมากรวมถึงตัวบัมเปอร์ด้านล่างที่เป็นพลาสติกดำด้านตรงนี้นะครับก็ไม่มีรอยขูดขีดนะฮะปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามองไม่ดีนะด้านล่างชายตรงนี้จะเป็นขุยๆลุยๆเลยเพราะว่าไปขูดขีดอะไรมาไม่รู้ด้านล่างนะผมแต่คันนี้สภาพสวยนะฮะสภาพสวยมาก ดีมากนะครับ พร้อมใช้อ่ะ สภาพมันพร้อมใช้อ่ะอ่ามาดูด้านท้าย ในส่วนของด้านท้ายนะครับผม ก็จะมีอะไรไฟเบรกดวงที่ สาม ด้านบนนะครับ สปอยเลอร์ เรียกว่ามีหรือมีหรือไม่มีดีนะ เพราะว่ามันสั้นมากๆนะผมก็คือเป็นงานออกแบบฝาท้ายของเขานั่นแหละ ก็ไปติดเพิ่มมานะ ถ้าต้องการซิ่งๆหน่อยนะครับผม มีไฟท้ายที่เป็นทรงสามมิตินะครับ ก็จะมีแบบไม่ได้มีกระจกครอบเรียบๆนะ มันจะเป็นสามมิติเวลาเราจับมันก็จะมีแบบลูกเล่นนิดนึงนะครับ ดูสวยมากเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็มีกล้องมองหลังหนึ่งตัวนะฮะ นี่มีกล้องมองหลัง มี park sensor นะครับ แจ้งเตือนนะครับ เวลาเราถอยหลัง ปลายท่อคู่นะฮะมาด้านี่ปลายท่อคู่นะ ดูเท่เลยดูสวยเลยนะครับผม ในส่วนของฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้า นี่เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเรียบหรูดูแพงนะครับผม นี่มีปุ่มปิดด้านท้ายแบบไฟฟ้านะครับ เป็นสวิตช์กระจกเนาะ แล้วก็วางของวางได้เยอะมากนะครับ วางได้เยอะมากแล้ววัสดุ ในการปิดบังพวกยางอะไหล่พวกนี้แข็งแรง แข็งแรงมากนะครับ มันมีความหนานะครับผม มันมีความหนา มันมีความแข็งแรงนะครับผม และด้านล่างนี่นะยางอะไหล่นะครับ เป็นยาง emergency นะครับผม คือเป็นยางใช้ชั่วคราวนะฮะ ไม่ใช่เป็นแบบ full size นะ แต่ขนาดใหญ่มาก ใหญ่โตมาก นี่สภาพยางอะไหล่ก็ยังดีอยู่เลยนะครับผม ก็ยังสามารถใช้ได้ แต่ว่าต้องหมั่นตรวจเช็คลมยางเขาหน่อยนะครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์ถอดล้อนะครับผมอยู่ในถุงหนังอันนี้นะครับผม จริงๆแล้วเอามาใส่ตรงนี้นะ ตามร่องเขาก็ได้นะ มันจะได้ไม่มีเสียงดังกรอบแกรกเวลาเราวิ่งอ่ะ เออ อย่าต้องไปบอกเด็กนะ เอามาใส่ในร่องเนี้ย มันจะช่วยล็อกช่วยซับเสียงนะผม เสียงเครื่องมือกระทบกันก็จะไม่มี แล้วก็งานการเก็บงานของ Mazda เนี่ย ดูนะ เนี่ยไอปีกด้านข้างเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์เช็ดรถถูรถอะไรเงี้ย ดูเป็นพลาสติก อย่างแข็งเลยนะ เป็นพลาสติก พี อี ที นะครับผม อย่างแข็งเลยแล้วดูเขาเก็บงานนะครับ เนี่ยใส่ลงไปดังครับ เออ แล้วก็มีหูหนังเอาไว้ดึงนะครับแบบเนี้ย เนี่ยมันดูแบบใส่ใจในงานออกแบบนะครับผม แล้วเบาะพับได้ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะฮะ ไม่ใช่แบบ หกสิบ สี่สิบ นะ พับได้ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ก็สามารถที่จะนั่งโดยสารนะครับผม แล้วก็วางอะไรที่มันมีขนาดยาวๆตรงกลางได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับรถยุโรปอะนะ ที่พับแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะครับผม มีที่บังสัมภาระนะครับ ตรงนี้นะครับผมไม่ได้หายไปไหนนะฮะ ที่บังสายตา เวลาเราปิดลงมาเนี่ย เวลาคนเข้ามาส่องอะไรก็จะไม่เห็นของที่อยู่ด้านท้ายนะครับผม ก็ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยกับคุณผู้หญิงนั่นเองนะ อ่ะ ปิดฝาท้ายกดปุ่มปึ๊บ แบบนี้นะผมก็จะปิดลงมาแบบ slow slow นะฮะ ปิดได้อย่าง smooth มากนะครับผม และสีนะครับ สีเรียบร้อยมาก เรียบร้อยจริงๆ คือพร้อมใช้ และคันนี้ประวัติดีด้วยนะครับผม ประวัติดีไม่พออุปกรณ์ก็ครบด้วยนะท่านใดที่กำลังมองหา เอส ยู วี ที่มีขนาดใหญ่ๆหน่อยนะครับผม แนะนำเลย ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ นี่คือแค่ภายนอกเท่านั้น เราไปดูด้านในกันต่อดีกว่าครับ เรามาต่อที่ด้านในนะครับของ Mazda CX-5 SKYACTIV-G สองจุดศูนย์ S คันนี้นะเป็นโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด เนาะคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสภาพภายนอกนะเราพาชมแล้วสวยมากนะครับสภาพพร้อมใช้เลย เรามาดูด้านในกันต่อนะครับผมเรามาเริ่มที่เบาะกันก่อนนะครับในส่วนของตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะผมคนขับปรับได้ แปด มีที่ดันหลังมี memory สองจุดนะส่วนคนนั่งด้านข้างปรับได้แค่ หก นะครับผมแต่ไม่มี memory ด้วย ก็คือความละเอียดของการปรับเบาะนี่ก็ต้องบอกว่าปรับได้ค่อนข้างละเอียด และตัวเบาะเนี่ยออกแบบมาได้เป็นแบบสปอร์ตนะครับผมตรงกลางก็จะมีการเจาะรูของหนังนะผมแล้วก็ใช้หนังแท้นะครับผมในการที่ หุ้มเบาะมานะผมก็ทำให้คันนี้เนี่ยมันดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับผมหัวหมอนปรับได้สูงต่ำนะครับผมดันหัวไม่ได้ไม่มีที่ดันหัวนะครับต้องลองมานั่งดูนะครับผมคือตัวเบาะของ Mazda CX-5 เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะเรามองด้วยตาเนี่ยเราอาจจะมองว่าเออเบาะมันตัวใหญ่มันนั่งสบายนะครับแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมมาลองนั่งดูเพราะว่า CX-5 ในโมเดลนี้เนี่ยงานออกแบบตามสรีระศาสตร์นะครับผมต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้เหมาะกับทุกคนคืออย่างตัวผมเนี่ยนั่งนะครับถามว่านั่งแล้วดีไหมขับได้ไหมขับสบายไหมก็สบายนะผมแต่ถ้าขับเดินทางไกลๆเนี่ยมีอาการปวดหลังนะครับมีอาการปวดหลังแล้วก็มันไม่ได้กระชับนะผมคือตั้งแต่รีวิวมานะครับผมตั้งแต่ได้มีการทดลองขับมีการทดลองนั่งทดลองใช้อะไรอย่างเงี้ย คือ Mazda CX-5 เนี่ยนั่งสบายนะครับแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยมันไม่ได้โอบรัดกับต้นขากับตัวลำตัวของเราเนาะปกติแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้โอบรัดมันก็ต้องนุ่มสบายนะแต่คันนี้เนี่ยมันทั้งไม่กระชับแล้วก็ไม่ได้นุ่มสบายด้วยนะผมเนื้อเบาะค่อนข้างแข็งนะฮะตรงนี้ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนะลองมานั่งดูแล้วผมว่าสรีระแต่ละท่านไม่เหมือนกันบางท่านอาจจะชอบ บางท่านอาจจะไม่ชอบนะครับผมอันนี้ไม่ว่ากันนะครับผมแต่แนะนำให้มาลองนั่งดูก่อนนะฮะนี่ก็คือในส่วนของฟังก์ชันของตัวเบาะนะครับถัดมาที่พวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยปรับมือสี่ทิศทางนะครับเป็นสามก้านทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับมี cruise control มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงรับสายโทรศัพท์นะครับผมในรุ่น สองจุดศูนย์ S เนี่ยจะไม่มี paddle shift นะก็ไม่สามารถที่จะ shift เกียร์ผ่านคอพวงมาลัยได้นะครับผมต้อง shift ผ่านคันเกียร์เท่านั้นนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็ยังทรงเอกลักษณ์เดิมเหมือนกับโมเดลก่อนนะครับผมก็เป็นสามวงนะซ้ายขวา ก็ด้านซ้ายจะเป็นเข็มตรงกลางเป็นเข็มด้านขวาคือหน้าจอแสดงข้อมูล information ต่างๆนะครับเกี่ยวกับตัวรถนะ trip A trip B นะครับผมอยู่ทางด้านขวาทั้งหมดนะครับว่าเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของระบบ iStop อยู่ทางด้านขวานะผมสามารถปิดได้เวลาเราขับไปเจอไฟแดงรถจอดปุ๊บนิ่งสนิทเครื่องดับถ้าไม่ชอบกด iStop off นะผมเพื่อตัดการทำงานของระบบ iStop นะฮะแล้วก็มีระบบ Traction Control นะครับผมไม่ชอบก็ปิดได้นะครับผมระบบป้องกันการลื่นไถลควบคุมเสถียรภาพต่างๆนี่ ที ซี เอส นะครับก็ปิดได้เลยนะ Park Sensor นะครับผมตอนนี้เปิดทำงานอยู่นะก็จะมีไฟติดสถานะแบบนี้นะผมแล้วก็ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับก็สามารถสั่งเปิดฝาท้ายได้จากภายในห้องโดยสารตรงนี้เลยนะทีนี้เรามาดูที่แผงประตูนะครับแผงประตูนี่จะเป็นหนังตัดเย็บนะครับผมนี่คุณดูนะวัสดุ มันจะดีกว่าแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ คือถ้าเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นที่เป็นแบรนด์เดียวกันประเทศเดียวกันอ่ะคือ Mazda เนี่ยเป็นรถที่ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมมากๆนะครับ หนังเดินได้เดินตะเข็บจริงนะครับผมอ่าแล้วก็มีสแตนเลสลายไม้นะครับ สวยงามเป็นนวมทั้งด้านบนทั้งที่วางแขนด้านล่าง แล้วก็ตัดเย็บมาแบบนี้นะมันดูพรีเมียมนะเนี่ยดูดิเนี่ยทั้งแผงเลยนะครับ เป็นนวมด้านบนเนี่ยท่อนบนเนี่ยเป็นตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นนวมหมดเลยนะครับผมส่วนด้านล่างตรงนี้ ที่วางหลุมอ่าขวดน้ำอะไรเงี้ย เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับผมอ่าอันนี้ก็ถือว่าเขาใช้วัสดุที่ดีมากๆ คุ้มราคาผมบอกเลยว่าคุ้มราคานะผมรวมถึงคอนโซลด้านหน้าทั้งหมดด้วย ก็จะเป็นนวมนะครับผมเป็นนวมบุนุ่มมาทั้งหมดเลยนะครับถือว่าโอเคเลยนะ วัสดุพรีเมียมดีนะฮะทีนี้เรามาดูตรงกลางนะครับผมตรงกลางก็คือเครื่องเล่นนะครับตรงนี้เป็นเครื่องเล่น Entertainment นะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคุณสามารถที่จะเลือกเอ่อเปลี่ยนเมนูต่างๆ ได้ผ่านตัว controller นะครับหรือว่าจะใช้นิ้วสัมผัสแบบนี้ก็ได้นะครับคือเป็นหน้าจอระบบสัมผัส นะใช้นิ้วสัมผัสได้นะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าเกี่ยวกับความปลอดภัยเกี่ยวกับตัวรถเกี่ยวกับ Heads Up Display นะครับผมจะมีแสงไฟสะท้อนกระจกเนาะเนี่ยสามารถปรับความสูงต่ำความสว่างของ Heads Up Display ได้นะผมการแสดงผลของหน้าปัดตรงนี้นะผมแสงกลางคืนเป็นอัตโนมัติอะไรพวกนี้นะความปลอดภัยนะผมในรุ่น S เนี่ยความปลอดภัยก็จะมีแค่แจ้งเตือนมุมอับสายตาก็คือ blind spot นะฮะแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับเป็นเส้น guideline เวลาเราถอยหลังนะผมก็สามารถที่จะเปิดใช้งานได้แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปรุ่น เอส พี หรือว่ารุ่น เอ็กซ์ ดี แอล ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับผมก็คือตัวเรดาร์ด้านหน้านะครับ Adaptive Cruise Control ต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมรวมถึงเครื่องเสียงนะครับผมในรุ่นที่เป็นรุ่น S เนี่ยจะเป็นเครื่องเสียงธรรมดานะครับ เครื่องเสียงธรรมดาเนี่ยก็จะปรับพวก เสียงเบสเสียงสูงเสียง สมดุลอะไรพวกนี้ปรับได้นะครับผมเนี่ยคุณดูนะใช้หมุนๆดีกว่าไม่ถนัดเลยนะครับนี่ก็สามารถปรับได้แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับผมรุ่น เอ็กซ์ ดี แอล ที่ใช้เครื่องเสียง Bose เนี่ยมันก็จะมีโหมดเพิ่มมาอีกสองโหมดก็คือ Audio Pilot ก็คือมันจะมีการปรับเซตในส่วนของความดังของเสียงตามเสียงรบกวนด้านนอกนะครับผมก็จะมีเพิ่มเข้ามานะแต่ในรุ่นนี้ยังไม่มีนะอันนี้ก็ลองอธิบายให้ฟังก่อนนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยปรับได้นู่นนี่นั่นคือปรับได้เยอะมากนะครับผมต้องลองมาเล่นดูนะเครื่องเล่นตรงนี้ก็หน้าจอคมชัดดีแต่ไม่รองรับในส่วนของ Apple CarPlay และ Android Auto อ่าต้องไปหาในส่วนของ เอ ไอ Box อะไรมาเชื่อมต่อเอานะผมถ้าต้องการใช้นะครับอันนี้ก็แนะนำกันเนาะนะลงมาเป็นช่องแอร์นะครับผมตกแต่งด้วยสแตนเลสนะครับตรงนี้นะเนี่ยเป็นสแตนเลสเนี่ยสแตนเลสนะเย็นนะครับผมเวลาอยู่ในห้องแอร์มันเย็นเจี๊ยบเลยนะเออตรงนี้คือสแตนเลสนะครับผมไม่ใช่พลาสติกนะครับลงมาก็จะมีไฟสถานะคาดเข็มขัดนิรภัยระบบแอร์อัตโนมัติเป็นแบบ Dual Zone แสดงผลหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะครับผมก็ดูไฮเทคดีนะครับปุ่มสตาร์ทอยู่ทางด้านซ้ายของคนขับนะครับผมแล้วก็มีหลุมวางของมีปลั๊ก outlet เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับการวางของจุกจิกจุกจิกนะครับผมลงมาเป็นคันเกียร์นะครับผมเกียร์ SKYACTIV-Drive หก Speed นะครับมี Sport Mode นะฮะให้คุณได้เลือกขับนะมี Manual Mode ให้คุณได้เลือกเปลี่ยนนะครับผมก็แล้วแต่การขับขี่แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละท่านเลยนะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold มีมาให้ครบหมดด้านข้างกันคือ controller สำหรับควบคุมเครื่องเสียงนั่นเองนะเนี่ยการดีไซน์ก็จะเป็นแบบพรีเมียมหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะมีหนังหุ้มมานะครับผมในส่วนของด้านข้างคอนโซลกลางเนี่ยแล้วก็เดินตะเข็บจริงนะครับก็ดูพรีเมียมดูหรูหราดีนะครับผมอ่าเห็นไหมวัสดุที่เขาใช้เนี่ยถ้าเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยกันเองเนี่ย Mazda เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่พรีเมียมมากอันนี้คือยอมรับเลยนะงานประกอบเนี้ยบเนี้ยบจริงๆนะผมมาลองมาดูคันจริงดูก่อนนะไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้ก็คือด้านหน้านะครับผมเราไปดูด้านหลังว่านั่งเป็นยังไงตามเลยดีกว่าปะ เรามาดูด้านหลังนะครับผมนี่ด้านหลังพื้นที่การนั่งนี่คือต้องบอกว่า นั่งอ่ะพื้นที่มีนะมีเยอะเลยสามารถเอาขาลอดใต้เบาะได้นะครับเพราะว่าเบาะมันยกสูงขึ้นมาใช่ไหมเราขาเอาเท้าเนี่ยลอดใต้เบาะด้านหน้าได้นะครับผมพื้นที่หัวเข่ามีนะผมในส่วนของ legroom นี่ก็จะมีนิดหน่อยประมาณหนึ่งกำปั้นในส่วนของ headroom ก็ประมาณหนึ่งกำปั้นหลวมๆหนึ่งกำปั้นหลวมๆก็ถามว่านั่งแล้วอึดอัดไหมไม่ได้อึดอัดนั่งแล้วสบายก็โปร่งดีนะครับผมกระจกด้านข้างบานไม่ได้ใหญ่มากนะครับบานเนี่ยถ้าเทียบกับรถ เอส ยู วี อย่างคู่แข่งเลยนะ ฮอนด้า cr-v นะครับ ฮอนด้า cr-v จะดูโปร่งกว่านะครับผมแต่ Mazda เนี่ยมันจะดูสปอร์ตใช่ไหมอ่ามันก็จะดูแบบแน่นๆหน่อยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมเนาะอ่าแล้วก็มีที่พักแขนนะครับตรงด้านในตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่อง ยู เอส บี ช่อง ยู เอส บี จะอยู่ด้านในนะผมคุณสามารถเสียบชาร์จนะผมมีสองหัวนะเป็น Type A นะครับเสียบชาร์จแล้วก็ลากสายนะเสียบเสียบสายเสร็จปุ๊บปิดฝาได้นะผมสายมันก็จะออกมาตรงร่องนี้นะครับออกมาตรงนี้คุณเสียบโทรศัพท์ปุ๊บคุณเอาโทรศัพท์วางตรงนี้ได้นะครับผมตรงนี้จะเป็นร่องวางโทรศัพท์อาจจะวางให้ดูนะนี่จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยวางโทรศัพท์ตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ชาร์จแบตไปนะครับผมแล้วสายก็จะอยู่ด้านในนะผมคุณก็ยังสามารถเท้าแขนแบบนี้ได้โดยการที่แบบไม่ได้รบกวนเรามากนะผมแล้วก็วางแก้วน้ำแก้วกาแฟนะครับตรงนี้นะเห็นไหมงานออกแบบเขาดูใส่ใจกับผู้ใช้งานนะเออเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นการเก็บงานที่ดีนะผมมีช่องแอร์ด้านท้ายนะครับเป็นการเป่าลมนะผมช่วยในส่วนของการ flow อากาศภายในห้องโดยสารนะผมจะได้ไม่ต้องมารอลมจากด้านหน้าเนาะไม่งั้นก็เย็นช้านะผมอันนี้ก็ช่วยให้มันเย็นเร็วขึ้นก็จะประมาณนี้นะผมในส่วนของเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับนั่งก็จะประมาณนี้หลังเนี่ยมันปรับเอนไม่ได้นะผมเพราะว่าถูก fix เอาไว้นะครับแล้วก็เวลานั่งก็ไม่ได้เต็มแผ่นหลังของเรานะเบาะ ขั้นขนาดค่อนข้างเล็กขนาดค่อนข้างเล็กเลยนะครับผมสำหรับตัวผมนะเออแต่คนอื่นนี่ผมไม่ทราบเพราะว่าสรีระผมเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับเวลานั่งเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเต็มแผ่นหลังเท่าไหร่หรอกนะครับผมคือมันก็มีไม่กี่รุ่นหรอกที่เต็มแผ่นหลังผมนะเออก็ลองบอกก่อนนะครับผมก็จะประมาณนี้ดูนะลองดูลองตัดสินใจดูแล้วกันสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าตัวท้วมๆหน่อยนะครับนั่งแล้วก็มีพื้นที่ประมาณนี้นะครับผมอ่ะนี่คือในส่วนของภายในนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อครับ เรามาต่อที่เครื่องยนต์นะผมคันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมสามารถเติมน้ำมันเนี่ยได้ทั้ง อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า นะผมที่มีค่าออกเทน เก้าสิบห้า นะครับก็สามารถที่จะเติมได้ทั้งหมดเลยที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยนะครับผมและมาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์ หก สปีดนะครับผม Skyactiv Drive นี่มีโหมดสปอร์ตนะครับมี manual mode นะครับขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากๆนะครับผมและการดูแลรักษานะครับผมเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับผมคือมันจะมีปัญหาอย่างนี้ครับอาการของเกียร์ Skyactiv เนี่ยถ้ามันเกิดมันเริ่มมีอาการนะผมอย่างเช่นว่าเราขับไปเราถอนคันเร่งนะจากเกียร์หนึ่งจากเกียร์สองตัดไปเกียร์หนึ่งเนี่ยมันจะมีอาการแบบเหมือนคล้ายๆ engine brake อ่ะมันจะมีอาการดึงของตัวรถนะผมนะการซ่อมบำรุงค่าใช้จ่ายค่า maintenance เนี่ยจะอยู่ประมาณนะครับผม สองหมื่น บวกลบนะฮะอันนี้แล้วแต่ร้านนะประมาณ สองหมื่น บวกลบในการที่จะดูแลรักษาในของในส่วนของเกียร์นะครับผมก็ถือว่าไม่ได้แพงนะและกว่ามันจะมีอาการเนี่ยนะครับมันก็ใช้ไปสัก เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน โลอ่ะนะอาการก็จะเริ่มออกนะครับผมแต่ค่าดูแลก็ถูกมากนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพัน แถวๆนี้นะครับผมซึ่งถือว่าไม่ได้สูงมากเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ที่ดูแลไม่ยากดูแลง่ายแล้วก็ไม่มีปัญหาจุกจิกมากนะครับผมน่าใช้นะครับผมบอกเลยว่า Mazda CX-5 ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยน่าใช้นะครับใช้ดีด้วยนะครับผมอัตราการบริโภคนะครับอยู่ที่ประมาณนะขับนอกเมืองนะครับสิบต้นๆนะประมาณสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามแถวๆนี้นะครับผมถ้าขับในเมืองต่ำสิบนะครับแปด เก้า สิบแถวๆนี้แหละนะถ้าในเมืองนะก็บอกให้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับผมนะทีนี้เรื่องของโครงสร้างนะครับผมคันนี้เนี่ยโครงสร้างเดิมสวยนะครับอาจจะมีบางชิ้นส่วนที่มีการถอดทำสีอย่างฝากระโปรงนะครับมีการถอดเอาไปทำสีภายนอกนะผมแต่ด้านในนะครับยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับผมภายในของฝากระโปรงเนี่ยนะครับเดิมนะเม็ดอาร์คอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับผมซีลขอบฝาเดิมนะครับตัวปั๊มที่เป็นตามาสด้าก็ยังอยู่นะครับผมเดิมหมดนะฮะคันนี้สภาพสวยนะครับผมนี่คือฝากระโปรงนะคานหน้าไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมเนี่ยคานเนี่ยนะคานหน้าเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะแก้มข้างสวยนะครับผมเรื่องของหัวน็อตที่มีปากกา marker ต่างๆก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับไม่มีการถอดแกะนะครับผมสภาพดีมากๆเลยเนี่ยดูหัวน็อตดิปากกา marker ยังอยู่ที่เดิมเลยนะครับสภาพดีนะครับคันนี้สภาพสวยนะครับผมแล้วก็เข้าศูนย์ตลอดด้วยถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะครับนะถัดมาด้านข้างด้านข้างนะครับผมนี่กระดูกงูนะครับถอดมารอแล้วนะครับผมคุณก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับนี่เห็นไหมนี่จับดูนะหน้าหลังตรงกลางแผ่นเหล็กเห็นชัดนะครับผมสติกเกอร์ข้างรถคมนะครับผมแผ่นเพจยังมีอยู่นะฮะไม่ได้หายไปไหนนะครับในส่วนของแผ่นเพจนะครับผมก็จะบอกเลขตัวถังแล้วแล้วก็หัดสีนะครับขอบประตูเดิมประตูเดิมไม่เคยถอดนะนี่เม็ดนะหัวน็อต marker ยังอยู่เลย หัวน็อตคมๆนะครับไม่เคยถอดไม่เคยแกะประตูเดิมทั้งสี่บานนะครับนี่ดูโครงสร้างสวยนะครับผมถุงลมด้านข้างก็ไม่เคยระเบิดนะฮะไม่มีชนหนักไงจะระเบิดได้ยังไงใช่ไหมอ่าสภาพดีนะครับไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยพลิกตะแคงไม่เคยมีการชนกระแทกด้านข้างนะครับผมดูทั้งสองฝั่งนะมาดูอีกฝั่งหนึ่งนี่อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะสวยเดิมบางนะครับ สวยเดิมบางนะคันนี้ นี่ก็ไม่รู้จะติอะไรนะครับสภาพมันสวยจริงๆนะอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมันมองด้วยตาตัวเองมาดูด้วยตาตัวเองมาลองสัมผัสด้วยตัวเองไม่เสียเวลาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้ราคาก็ดีนะฮะ เจ็ดแสนห้าหมื่น เท่านั้นเองนะคุณได้รถ เอส ยู วี ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับผมแล้วก็สมรรถนะดีมากๆและงานประกอบเนียบมากๆเลยนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวไปสรุปกันครับ ก็สำหรับเจ้า Mazda CX-5 สองจุดศูนย์ S นะครับผมคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่สภาพพร้อมใช้มากๆนะครับผมทั้งเรื่องของประวัติตัวรถที่เข้าศูนย์ตลอดเปลี่ยนอะไหล่แท้ตลอดทุกระยะทางจากเจ้าของเดิมคันนี้ก็เลยสภาพดีนะครับและภายนอกสีสวยพร้อมใช้โครงสร้างเดิมนะภายในสภาพใหม่เรียบร้อยพร้อมใช้ไม่มีอะไรชำรุดเสียหายเลยนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับหารถ เอส ยู วี อเนกประสงค์ห้าที่นั่งอยู่และมีขนาดที่แบบไม่เล็กจนเกินไปนะครับผมมีพื้นที่การวางของมีพื้นที่การนั่งโดยสารที่กว้างนะครับ Mazda CX-5 คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะผมและการดูแลรักษานี่ต้องบอกว่าไม่ได้จุกจิกอะไรมากนะเวลาเราเสพสื่อออนไลน์นะครับผมเราอาจจะเห็นข้อเสียข้อด้อยตรงนั้นตรงนี้นะครับผมแต่เอาจริงๆนะการดูแลรักษาของ Mazda CX-5 ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยดูแลง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับผมแต่อย่าไปเข้าศูนย์นะเข้าศูนย์นี่คือแพงมากนะครับผมวันนี้ก็บอกให้เป็นข้อมูลกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ ห้าสี่วัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.